สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหมีหลุดทุกคนนะครับคลิปนี้เราจะพาไปหอภาพยนตร์นะครับไปตามล่าหาอีแก่จากมนต์รักนักพากย์ฉายอยู่ใน Netflix นะครับผมจะไปเจอไหมแล้วก็พาไปเจอรถขายยาตัวจริงเสียงจริงนะครับแล้วก็นี่ฮะโรงถ่ายหนังโรงแรกของโลกหน้าตาเป็นแบบนี้ครับแล้วก็นี่เป็นโรงฉายหนังแบบโบราณครับพาไปดูเลยเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ครับผมพาไปดู TikTok แบบโบราณนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ไปนั่งดูหนังฟรีๆครับผมหอภาพยนตร์นะฮะอยู่แถวศาลายานะครับนครปฐมเดินทางไกลนิดนึงครับแล้วพวกเราก็เดินทางไปถึง
นี่ปะ หรือว่านี่ทางออก
ไม่รู้ ทางเข้าแหละ
สำนักช่าง10 หมู่
ผิดปะเนี่ย
ผิด
ได้คอนเทนต์อีกแล้ว อาสาพาไปหลง ก็ไม่เข้าใจนะฮะในยุคที่เรามี GPS และเสือกไม่ใช้เนี่ยนะครับมันก็หลงสิครับปะโถเอ้ยเนี่ยเข้าไปสำนักช่าง10 หมู่ครับ <laughs> ก็ถอยรถยาวครับก็ถ้าถึง
ไม่เกี่ยว
สำนักช่าง10 หมู่นะครับแสดงว่าใกล้แล้ว
ช่างนะ
นะครับก็ไปอีกนิดนึง
มีอยู่ 10โมงเลย
นะครับไปอีกนิดนึง <laughs> นี่ครับสำนักช่าง10 หมู่นะแต่ก็น่ามาเที่ยวนะ
ข้างหน้าเปล่า
ผมอยากไปเที่ยวเหมือนกันไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับ นี่ฮะเราก็เดินทางต่อครับผม
เป็นโรงหนังไหม
นะฮะเดินทางต่อไปอีกนิดนึงนะฮะอีกประมาณ 200-300 เมตร200 เมตรเนี่ย นะฮะถึงแล้วครับ
อ่าไม่ใช่
นี่ฮะถ้าเจออะไรสวยๆแบบนี้ นะฮะก็ถึงแล้วแล้วก็เขาจะมีที่จอดรถให้นะครับนี่ฮะจะมีป้ายบอกว่าเป็นที่จอดรถ
นี่ไง อ๋อจอดรถนี่ จอดรถตรงนี้
นะครับก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยครับที่จอดรถยาวมาก นะครับไอ้ที่ร่มๆไม่ให้จอดหรอกครับนู่นนะฮะ
โอ้มีที่ถ่ายภาพยนตร์ด้วยนี่
ถ้าอยากจอดที่ร่มๆนะฮะนู่นครับสุดนู่นนะฮะถ้าอยากจอดใกล้ๆก็ต้องตากแดดหน่อย
ไก่เบิร์ด
นะครับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำให้มัน
ขอบคุณครับพี่ยาม
<laughs> ทั้งสองข้าง
ไกลชิบหายเลยครับ
เนี่ยครับยามเขาก็ชี้ไปนู่นเลยไปมาเลยสุดสุด <laughs> ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ที่เห็นข้างหน้าจะเป็นรถฉายหนังนะครับเป็นรถฉายหนังที่เขาไว้ตะเวนฉาย ตรงส่วนนี้จะเป็นรถโรงหนังนะครับก็คงตะเวนไปฉายทั่วประเทศแหละครับ นะฮะก็ ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะครับของหอภาพยนตร์นะครับก็จะมีรถไฟจอดอยู่แบบนี้นะฮะรถไฟโบราณก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับก็ อย่างแรกคุณต้องเลี้ยวซ้ายครับไปศูนย์บริการเพื่อรับบัตรเข้าชมนะครับ ก็ไม่มีอะไรฮะก็ใช้บัตรประชาชนแลกมานะครับส่วนผมจองตั๋วมาแล้วนะฮะก็เข้าไปได้เลยนะฮะเนี่ยด้านในเป็นแบบนี้ครับมาถ่ายรูปสวยๆกันได้เลยครับ เขาก็จะจำลองนะครับโรงหนังอะไรเก่าๆไว้นะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็ ตรงบริเวณนี้เป็นรฟท.นะฮะรถไฟฉายหนังผมก็ไม่ได้ขึ้นไปนะนี่สถานีซีนีม่าครับก็ทำสวยๆรถไฟหลวงสายภาพยนตร์นี่ฮะ แล้วก็นี่มีโปสเตอร์ของภาพยนตร์เก่าๆนะครับ นะฮะเขาก็ เอาไว้แสดงอยู่นะครับแล้วก็นี่ครับเจอแล้วครับอีแก่ครับจาก ภาพยนตร์เรื่องมนต์รักนักพากย์นะครับ นี่ฮะ ตาฤาษีถือไพ่ป๊อกครับนี่เป็นรถจำลองนะครับก็คือทำมา ขึ้นมาใหม่นะครับเขาบอกทำขึ้นมาใหม่เพื่อจะใช้ในการฉาย เพื่อใช้ในการถ่ายไอ้หนังเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับก็รถมามีแต่โครงนะครับตัวไอ้โครงข้างนอกเนี่ยนะครับทำใหม่หมดเลยนะครับเพื่อให้มันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็นี่เป็นโต๊ะฉายหนังโต๊ะพากย์หนังนะฮะนี่เขาก็จำลองมาให้ดูครับ นะโต๊ะพากย์หนังแล้วก็ตรงนี้เป็นรถหนังขายยาครับที่เป็นรถจริงๆเลยนะครับอันนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะฮะอย่างตัวอีแก่เมื่อกี้นะครับเป็นรถจำลองนะครับทำขึ้นมาใหม่เนี่ยยาดองเหล้าตาพญานาค นะครับแก้กระใสบำรุงร่างกายเด็กชายหญิงแล้วก็นี่เป็น โรงหนังนะครับโรงถ่ายหนังโบราณ นะฮะโรงถ่ายหนังที่เป็นโรงถ่ายหนังอันแรกเขาก็จำลองหน้าตามาให้ดูแต่เข้าไปดูไม่ได้มั้งครับ นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโรงถ่ายหนังโรงฉายหนังต่างๆของฝรั่งเขานะฮะนี่ นะฮะเป็นโรงฉายหนังสมัยก่อนนะฮะก็จะมีเก้าอี้ไม้นะฮะแต่บ้านผมก็ยังมีอยู่นะ ฮะโรงฉายหนังแบบนี้แล้วก็มีหนังฉายนี่อันนี้เป็นเครื่องฉายหนังโบราณนะ เครื่องฉายหนังโบราณแล้วก็มีนี่ฟิล์มเขาก็จำลองไว้ให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง นะครับแล้วก็ให้ดูแบบนี้นะครับอ่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับข้างนอกเขาก็ยังมีพวกของที่ใช้ในการฉายหรือว่าขายหน้าโรงด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับคีนีโตสโคปครับ นะฮะก็จะเป็นโรงฉายหนังยุคแรกๆเลยนะครับเขาจะเป็นกล่องๆเรียงแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะบริเวณด้านในเป็นแบบนี้มีกล่องแบบนี้แล้วก็หยอดเหรียญนะครับแต่ของผมไม่ต้องหยอดนะ นะฮะอันนี้บางอันก็หยอดบางอันก็ไม่ต้องหยอดนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็นี่ฮะคีนีโตสโคปแล้วก็เราก็ชะโงกหน้าเข้าไปแล้วก็ดูจะเป็นหนังสั้นประมาณ1นาทีนะครับ ถ้าให้คิดถึงก็เนี่ยฮะ Google Short TikTok อะไรประมาณนี้เลยนี่ฮะอันนี้ก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่ง นะครับนี่ฮะเขามีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ไปเรียนรู้กันได้ครับไปเรียนรู้กันได้มีเจ้าหน้าที่บริการน่ารักมากนะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ คีนิโตสโคปเป็น TikTok โบราณนะกำเนิดพ่อเรียกว่าโคตรพ่อโคตรแม่ TikTok เลยนะฮะนี้เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็มีจัดแสดงโอ้สนุกครับผมไปแล้วสนุกมากเลยนะครับนี่เป็นหน้าตาของคนคิดนะฮะ นี่ฮะ นี่เขามีบริการแบบนี้เลยนะครับมีเจ้าหน้าที่นี่ของครับของพวก อะไรไฟแช็ก กล่องฟิล์มอะไรประมาณนี้ปะ นะฮะ นี่ฮะแล้วข้างนอกก็มีคาเฟ่ครับนะฮะคาเฟ่ ก็ไปกินได้น้องก็น่ารักครับบริการดีฮะมีกาแฟให้ทานนะครับ นี่ฮะเย็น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 นะข้างนอกค่อนข้างร้อนก็มาหลบเย็นๆแล้วหลังจากนั้นผมก็เข้าไปในตึกแล้วครับเพื่อจะไปชมหนังนะครับก็จองตั๋วดูหนังที่โรงช้างแดงไว้นะครับก็ดูหนังได้ฟรีครับก็จะมีหนังดูให้หนังทั้งมาให้ดูได้ทั้งเดือนเลย นะครับเนี่ยหน้าตาที่ดูหนังเป็นแบบนี้นี่โรงภาพยนตร์ช้างแดง นะครับก็หนังที่ผมดูก็เรื่อง Glass ครับผม ชื่อญี่ปุ่นก็เมกาเนะนะครับ Glasses นะฮะหรือว่าแว่นตานั่นเองนะครับก็เป็น หนังของผู้กำกับนะฮะนาโอโกะ โอกิกามินะครับก็นำเสนอเรื่องราวของผู้หญิง ชาวกรุงนะครับด้วยน่าจะเป็นครูด้วยนะครับก็เดินทางไปเกาะแห่งหนึ่งนะครับเพื่อหนีอะไรบางอย่างนะครับก็คือที่ผมรู้คือนั่งดูแล้วก็เขาคงหนีอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เลือกพักในโรงแรมที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ นะครับแล้วก็พอไปอยู่นะครับก็เจอ เขาเรียกว่าอะไรดี <laughs> นะครับได้เจอคนแปลกๆนะครับได้เจอพฤติกรรมแปลกๆได้เจอพิธีกรรมแปลกๆนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้กับการใช้ชีวิตนะครับ คือที่นั่นเนี่ยเขาก็จะมีวิธีก็คือการเข้ามาพักคือไม่ทำอะไรเลย นะฮะสิ่งที่ดีที่สุดคือการนั่งเหม่อ นะครับเนี่ยครับก็ตัวละครก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตจากการนั่งเหม่อ นะครับการที่ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับหนังก็ไม่มีความตื่นเต้นเร้าใจอะไรครับดำเนินแบบเรียบง่ายเลยไม่มีฉากใหญ่โตอลังการด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นธรรมชาติมากนะครับหนังเป็นธรรมชาติมากตัวละครหลักก็มีแค่5คน นะครับ ซึ่งทุกคนใส่แว่นครับ แล้วก็มีป้าคนนึงนี่แบบโอ้โหหลอนมากนะฮะคืออย่างนางเอกเนี่ยนอนอยู่ตอนเช้าอีป้าก็มานั่งเฝ้านะฮะแล้วก็มาคอยปลุกตอนเช้าอะไรประมาณนี้นะครับหนังดีมากนะครับคือดูไปก็เพลินๆแล้วก็ได้ เรียนรู้กับหนังเรื่องนี้แล้วว่า คนเราเนี่ยนะครับถ้าสมมุติเราไปเที่ยวนะฮะเราก็ต้องทิ้งภาระทุกอย่างออกให้หมดนะครับ ทิ้งตัวตนเราแล้วก็ไปนั่งไปเที่ยวนะครับอย่างบางที่ผมไปเที่ยวเนี่ยนะครับก็จะมีเหมือนกันที่ผมไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับคือไม่ได้ถ่ายไม่ได้มีฟุตเทจอะไรเลยนะครับนั่นคือการไปเที่ยวและพักผ่อนจริงๆนะครับก็คือไปทิ้ง ทุกอย่างนะครับแล้วทำให้เรารู้สึกอิสระกับการไปเที่ยวนะฮะอยากให้ไปดูนะครับถ้ามีโอกาสนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องของหอภาพยนตร์กันครับ สำหรับหอภาพยนตร์นะครับเป็นองค์การมหาชนนะฮะเป็นองค์การของรัฐละกันนะครับเอาง่ายๆก็จะเป็นที่ที่เหมือน เป็นที่อนุรักษ์ภาพยนตร์ไทยนะครับแล้วก็เผยแพร่ภาพยนตร์นะครับรวมทั้งของไทยและต่างประเทศด้วยนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ แล้วก็คุณสามารถเข้าชมภาพยนตร์ได้ นะครับอันนี้ผมเข้าไป ให้ดูนะฮะว่าเนี่ยเขาจะมีภาพยนตร์ฉายนะครับ อย่างเนี้ยพระเจ้าช้างเผือกเป็นหนังเรื่องแรกๆเลยนะครับ เป็นหนังภาษาอังกฤษนะครับของท่านปรีดีพนมยงค์นะฮะเนี่ยมีฉายเลือดสุพรรณเนี่ยหนังเก่าโบราณดูได้นะครับ แล้วนอกนั้นก็ยังมีหนังที่ใหม่ด้วยนะครับ อย่างเนี้ยบางระจันนะครับอโยธยามหาละลวยนะครับ แล้วก็นี่ฮะมีหนังแบบเลโทรนะครับมาหนังฟิล์มอะไรเงี้ยนะครับ ไปสัมผัสบรรยากาศการฉายหนังฟิล์มได้นะฮะ ก็ สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็คุณสามารถสำรองที่นั่งได้นะครับ พอไปถึงหน้าโรงก็สแกน QR code นะครับ แล้วก็เนี่ย มีหนังฝรั่งด้วยนะครับ เนี่ยหนัง นี่หนังอะไรอ๋อ The Crying Wind นะฮะThe Crying Wind นะครับนี่ นะฮะก็เป็นหนังอันนี้เป็นหนังอะไรอ่ะ เป็นหนังญี่ปุ่นนะครับ นะฮะเรื่องราวชีวิตบนเกาะโอกินาวาของชายวัย70นะครับผู้ใช้ชีวิตกับอาคิระหลานชายวัย12นี่นะฮะหนังเรื่องนี้ก็น่าสนใจอยากไปดูเหมือนกันนะครับก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะไปดูนะนี่หนังปี 2547 นะครับผมอ่ะก็หอภาพยนตร์นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็สมัครสมาชิกแล้วคุณไปดูหนังฟรีได้มีหนังฉายทุกวันนะฮะมี โรงมหรสพเยอะแยะมากมายเลยนะครับอยากให้ทุกคนไปเที่ยวกันนะครับผม นะครับก็ประมาณนั้นครับคุณมาดูหนังได้ฟรีทุกวันเลยนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ไกลผมไปหน่อยนะครับแล้วก็ข้างนอกนะครับก็ยังมีนี่ฮะนิทรรศการอะไรแบบนี้นะฮะนี่เป็นต้นกำเนิดของแอนิเมชันเรื่องแรกของโลกนะครับคือถ่ายม้าวิ่งนั่นเอง นะครับนี่นะฮะก็คือเอาม้ามาแล้วก็เอากล้องตั้งมาหลายๆตัวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีที่ปั๊มนะครับนี่เป็นพื้นปั๊มแบบ ปั๊มมือปั๊มเท้าของนักแสดงไทยนะฮะที่มาที่นี่ นะฮะก็เหมือนฝรั่งอ่ะแหละนะครับก็จะเป็นลานเลยอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็ถึงเวลาลาแล้วครับผมหอภาพยนตร์นะฮะถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมได้มาอีกแน่นอนนะครับคือประทับใจมากนะฮะอยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ